ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการลงทุนในช่วงตลาดไม่เป็นใจนะคะ การลงทุนในช่วงในตลาดไม่เป็นใจเนี่ย จริงๆก็เล่นได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง คือ เราต้องเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีเป็นอันดับแรกนะคะ สอง คือต้องชนะตลาดนะคะ คือตลาดแดงแต่หุ้นตัวนี้เขียวนะคะ สาม คือไม่ไล่ราคานะคะ ไม่ไล่ราคารอย่อลงมานิดนึง แต่จะไม่ย่อเยอะนะคะ รอย่อลงมานิดนึง เราก็ซื้อนะคะ หุ้นพวกนี้เป็นหุ้นที่จะชนะตลาด แล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้น เวลาที่หุ้นมันกลับมาบวก หุ้นพวกนี้ก็จะขึ้นแรงนะคะ อย่าไปไล่ราคานะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วลองเล่นดู อาจจะลองน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ลองดูว่า เอ่อ จนเรามั่นใจแล้วว่าเราเนี่ยทำได้นะคะ เราค่อยเพิ่มจำนวนเงินลงทุนมากขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ